ก่อนจากกันคืนนำสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กันแล้ว ไวโนรู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้เพิ่งเปิดรายการไปแป๊บๆนั่นเองนะคะ วันนี้วันพฤหัสแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วเราก็ได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์กันอีกแล้วนะคะ แต่เอาแหละวันเวลาผ่านไปยังไงเราก็ยังมีความสัมพันธ์ทางใจที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดโมงครึ่งจนถึง เก้าโมงครึ่งเรามีกันนัดกันเจอกันที่นี่ค่ะ รายการวันวานผ่านเพลงนั่นเองนะคะ แน่นอนว่ามาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ ข้อมูลความรู้แล้วก็เรื่องราวเมื่อครั้งวันวานที่เราฟังแล้วเราก็รู้สึกอมยิ้มอย่างมีความสุขกันทุกวันเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะขอเพลงในรายการของเราก็สามารถจะขอเข้ามาได้ค่ะ ที่หมายเลข สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาในรายการของเราก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าสามหก สามสองศูนย์สอง และหมายเลข ศูนย์สองเก้าสามหก สามสองศูนย์สาม นั่นเอง สองเบอร์นี้นะ โทรผิดเดี๋ยวไปติดที่อื่นไม่รู้ด้วยนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะฟังรายการของเราชมรายการของเราเนี่ยผ่านทางออนไลน์ก็สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี STAR ขีดกลาง บี เค เค ดอท คอม ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็เข้าไปดูได้ค่ะ บางคนไม่สะดวกนะ ไม่รู้จะพกโทรทัศน์ไปทำงานได้ยังไง หรือบางทีแอบดูนะคะ ก็แอบดูทางเว็บไซต์ของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ แต่ตอนนี้เราไปฟังสองบทเพลงที่ตั้งใจนำมาฝากกันในวันนี้ก่อนนะคะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าลาก่อนความรักของวง Forever ค่ะ และไปตามติดกันด้วยผลงานเพลงห้องสีขาวของคุณแจ้ดานุพลแก้วกานั่นเองค่ะ
นอกหน้าต่างทุกอย่างสับสน มีผู้คนเขาเดินมากมาย หลากหลายชายหญิงที่อิงคู่กัน มองด้วยความปวดร้าวทูสาวเจ้ามีก กำแพงกัน ทุกวันทุกคืนร้องไห้ลำพัง ห้องนั้นสีขาวแต่สาวเจ้าชุดดำชอกช้ำระกำอยู่เพียงผู้เดียว ทำผิดใดนาจะหามีใครข้องเกี่ยวเปล่าเปลี่ยว เหลียวมองรอดช่องประตู ในหน้าต่างทุกอย่างเงียบเหงา มองเห็นสาวซ้อนหน้าหดหู่ อยากรู้ผู้รักเธออยู่ที่ใด กรรมที่เกิดเป็นหญิงเขาเชยชมแล้วทิ้งเจ้าไป ฝากไว้ ความทุกข์กับเวทนา ห้องนั้นสีขาวแต่สาวเจ้าชุดดำคืนค่ำดื่มนำกับหยาดน้ำตา นั่นคือครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้ไปใครจะเห็นหน้า หากสาวฆ่าตัวตายไปเมื่อคืน ห้องนั้นสีขาวแต่โลกเราไม่ใช่ โหดร้ายน่ารักมีอยู่คู่กัน แม้ถ้าเธอกล้าหาญบุกฝ่าฟันปีนกำแพงกัน ทุกวันเสาร์เจ้าจะพบเพื่อนร่วมทาง ห้องนั้นสีขาวแต่สาวเจ้าชุดดำคืนค่ำดื่มนำกับหยาดน้ำตา นั่นคือครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้ไปใครจะเห็นหน้า หากสาวฆ่าตัวตายไปเมื่อคืน ห้องนั้นสีขาวแต่โลกเราไม่ใช่ โหดร้ายน่ารักมีอยู่คู่กัน ถ้าเธอกล้าหาญบุกฝ่าฟันปีนกำแพงกัน ทุกวันเสาร์เจ้าจะพบเพื่อนร่วมทาง ลาก่อนความรักที่ฉันเคยมี ลาก่อนความดีที่ฉันเคยหวัง ลาก่อนความทุกข์ที่สุมประดัง ลาก่อนเพราะความหวังมาลาย ลืมเถิดดวงใจที่ไร้ความรัก ลืมเถิดใจพักที่มักแนงนาย ลืมเถิดความฝันที่มันลืมง่าย ลืมเถิดความหมายที่คลายอาดูร เธอมีความสวยและรวยคนทัก ฉันมีใจพักและรักเธอทูล เธอมีความรู้ที่คนเกื้อกูล ฉันจึงต้องสูญสิ้นศรัทธา ลาก่อนความรักจากเธอคนดี ลาก่อนชาตินี้สิ้นทีเสน่หา ลาก่อนความฝันวิมานโสภา ลาก่อนจนกว่าชีวามาลาย เธอมีความสวยและรวยคนทัก ฉันมีใจพักและรักเธอทูล เธอมีความรู้ที่คนเกื้อกูล ฉันจึงต้องสูญสิ้นศรัทธา ลาก่อนความรักจากเธอคนดี ลาก่อนชาตินี้สิ้นทีเสน่หา ลาก่อนความฝันวิมานโสภา ลาก่อนจนกว่าชีวามาลาย ลาแล้วยอดรักพี่ลา
ช่วงนี้นะคะเดินทางไปทางไหนก็มีแต่คนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างคุณแม่เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าคุณแม่เนี่ยทำงานหนักมากและทุกวันนี้ก็จะบ่นในเรื่องของโรคกระดูกนะคะคุณยายหรือแม้กระทั่งคุณป้าคุณน้าคุณอาก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยเก็ตไอเดียขึ้นมาค่ะหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในส่วนของโรคกระดูกนะคะโดยเฉพาะโรคกระดูกพรุนนั่นเองขวัญก็เลยหวังดีค่ะไม่อยากให้คนที่เรารักแล้วปรารถนาดีด้วยเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคสุขภาพแบบนี้นะคะวันนี้เราก็เลยเอามาตีแผ่นะคะแฉกันให้สุดฤทธิ์เลยนะคะกับโรคกระดูกพรุนนั่นเองเพื่อที่ว่าเราฟังแล้วเนี่ยเราจะได้ป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคร้ายเป็นมหันตภัยเงียบอันนี้ได้นะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะโรคกระดูกพรุนนั้นมักถูกเรียกว่าเป็นมหันตภัยเงียบค่ะเนื่องจากว่าเป็นโรคที่ไม่แสดงออกมาซึ่งความเจ็บปวดแต่ว่าจะเกิดการสะสมในหลายๆปีเนี่ยกว่าจะรู้เข้าไปอีกทีก็แหมกระดูกหักไปแล้วนะคะบางทีก็กระดูกเปราะส่งผลให้เราไม่สามารถจะดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติจะเดินจะเหินจะประกอบกิจวัตรประจำวันอะไรคราวนี้เนี่ยค่ะยากลำบากเหลือเกินนะคะเขาบอกว่าผู้ป่วยที่มีภาวะของโรคกระดูกนะคะจนเป็นกระดูกพรุนเนี่ยค่ะจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยอาจจะก่อให้เกิดโรคแทรกซ้อนและสามารถเสียชีวิตได้ในที่สุดอีกด้วยโรคกระดูกพรุนคืออะไรหลายๆคนมีความสงสัยนะเอ๊ะมันคือรูพรุนหรือเปล่าเวลาลดน้ำไปแล้วแบบว่าน้ำไหลลงข้างล่างเหมือนกับที่เราเคยเห็นภาพของต้นไม้กระถางต้นไม้หรือเปล่าเขาบอกว่าโรคกระดูกพรุนนะคะเป็นโรคที่มีความหนาแน่นของเนื้อกระดูกนะคะลดลงเรื่อยๆซึ่งสาเหตุหนึ่งค่ะก็คือการที่เราได้รับแคลเซียมอย่างไม่เพียงพอนั่นเองทำให้กระดูกเนี่ยไม่สามารถรับน้ำหนักได้ตามปกติก็เลยเกิดอาการกระดูกหักเปราะได้ง่ายแม้จะได้รับการกระแทกเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะปัจจุบันนี้ค่ะโรคกระดูกพรุนเนี่ยพบมากขึ้นโดยเฉพาะในวัยของผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่อยากเป็นโรคนี้ในตอนที่เราอายุมากขึ้นต้องรีบดูแลรักษาสุขภาพกันตั้งแต่ตอนนี้กันแล้วล่ะค่ะเห็นไหมคะว่าชื่อโรคเนี่ยมันสัมพันธ์กับมวลกระดูกจริงๆด้วยนะจะเห็นเลยว่ารูกระดูกนั้นเป็นรอยพรุนจริงๆนะคะได้มีการสัมภาษณ์ค่ะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิไลคุปนิรัติสายกุลค่ะหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะท่านก็ให้การสัมภาษณ์ดังนี้ค่ะว่าตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงอายุประมาณสามสิบปี ร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีกระบวนการในการสร้างกระดูกมากกว่าการสลาย ดังนั้นในช่วงวัยนี้เนี่ยจึงควรสะสมมวลกระดูกให้ได้มากที่สุด เพราะว่าหลังจาก สามสิบ ปีเป็นต้นไปเนี่ยค่ะมวลกระดูกจะค่อยๆบางลงลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว จะไม่มีการในการสร้างกระดูกขึ้นใหม่ จะมีแต่การสลายกระดูกกันแล้วนะคะ ก็จะส่งผลให้มวลกระดูกเนี่ยลดลงเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะ เราต้องมีการรักษามวลกระดูกไม่ให้ลดลงอย่างมากเกินไป และต้องมีวิธีการในการดูแลรักษากระดูกให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลากระดูกของเราจะได้ไม่หักไม่เปราะไม่ร้าวง่ายนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะที่เขาจะนำมาใช้ในการดูแลกระดูกของเราได้ ก็คือการรับประรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอที่ร่างกายเราต้องการภายในหนึ่งวัน อย่างเช่นการดื่มนมเป็นประจำนะคะ บวกกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างเช่นการเดินการเล่นโยคะนะคะ ต้องเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ใช้ร่างกายหนักด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณออกกำลังกายแบบใช้ร่างกายหักโหมหรือว่าหนักเกินไป ไม่ได้ช่วยทำให้มวลกระดูกเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ยิ่งจะทำให้มวลกระดูกนั้นลดลงอีกด้วยนะคะ แพทย์หญิงวิไลค่ะก็กล่าวว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักไม่ให้ความสำคัญกับโรคกระดูกพรุนเท่าที่ควร เนื่องจากว่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ค่ะสถิติของผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูกพรุนนั้นเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากว่าปัญหาของการบริโภคและการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันนี้เนี่ยมีการเสี่ยงต่อการเป็นภาวะโรคกระดูกพรุนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอ รับประทานอาหารสะดวกซื้อพวกจังฟู้ดพวกอะไรมากขึ้น ทำให้เราไม่มีโอกาสได้ทานพวกโปรตีนที่มันมีแคลเซียมสกัดซ่อนอยู่นะคะ หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็ไม่ค่อยดื่มนม หรือแม้กระทั่งการที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น ทำให้เราออกกำลังกายน้อยลงก็ตามนะคะ ก็เลยเป็นปัญหาของเป็นสาเหตุของโรคกระดูกพรุนนั่นเอง ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดค่ะ ก็คือหันมองย้อนกลับมาที่ตัวเองนะคะ แล้วก็เริ่มต้นตั้งใจในการทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ดื่มนมเยอะๆ ออกกำลังกายอย่างเพียงพอไม่หักโหม แล้วก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะสามารถที่จะงดปัจจัยเสี่ยงจากการทำร้ายกระดูกได้ นอกจากนั้นค่ะให้ลดให้ละให้เลิก พฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อการเป็นโรคกระดูกพรุน ไม่ว่าจะเป็นการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างพวกชากาแฟ แล้วก็น้ำอัดลมค่ะ แค่นี้นะคะง่ายๆคุณก็จะห่างไกลจากโรคกระดูกพรุนได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นฟังรายการของเราไปแล้วนะคะ ได้ฟังข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโรคภาวะกระดูกพรุนแล้ว อย่าลืม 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 ไปแนะนำคนที่คุณรักนะคะ เขาจะได้มีชีวิตที่แข็งแรงอยู่กับคุณไปนานๆนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขวัญก็มีบทเพลงนะคะ เป็นผลงานเพลงชื่อดังที่หลายๆท่านร้องขอมาค่ะ มาฝากในช่วงนี้อีกสองบทเพลง กับบทเพลงที่มีชื่อว่าป่านชะนีนะคะ ของคุณตวงสิทธิ์เรียมจินดา และไปต่อด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่าไม่รักไม่เจ็บของคุณพัชราแวงวันนั่นเองค่ะ
ป่านชะนี้เธออยู่ดีชะไหน หากเป็นนกฉันจะบินไป ติดตาม เจอดอกไม้หรือดวงดาวจะถาม เจอความรักบ้างไหม หวั่นใจนักเธอหากเหเสน่หา ดุจกลางหันของกาลเวลาเปลี่ยนไป ผู้มีรักรักเขาบานพลีใบ ดอกโศกใจฉันบาน ความรักจากใจชมตรู เปลี่ยนได้หลากฤดู หลายการเหมือนคลองคดลดเลี้ยวไป ไม่ปาน ใครลานรับฟังข่าวคราว ป่านชะนี้เธออยู่ดีชะไหน ส่งความรักและคิดถึงไปกับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉันเอง ความรักจากใจชมตรู เปลี่ยนได้หลากฤดู หลายการเหมือนคลองคดลดเลี้ยวไป ไม่ปาน ใครลานรับฟังข่าวคราว ป่านชะนี้เธออยู่ดี ไหน ส่งความรักและคิดถึงไปกับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉันเอง
ใจไม่รักเธอคงจะไม่เป็นห่วง ใจไม่หวงเธอคงจะไม่เจ็บจิต อยากจะลองรักอยากคิด โดนพิษรักเธอปักใจ คอยเธอนั้นคอยจนใจฉันเปลี่ยวเปล่าเธอมีเขาแล้วยายหลอกเราเฝ้าห่วง จบ ด้วยความรักหลอกลวงสิ่งที่หวงขอทวงกลับคืน หัวใจ ที่อาจจะเผลอให้ไปเธออย่าเก็บไว้เลยหัวใจ อดีตที่เคยหวานนักต้องกลับคมรักลืมรักเก่า ผ่านใจเราชั่วคืน ไม่อาจฝืนใจเธอ ใจไม่รักเธอคงจะไม่เป็นห่วง ใจไม่หวงเธอคงจะไม่เจ็บจิต อยากจะลองรักอยากคิด โดนพิษรักเธอปักใจ คอยเธอนั้นคอยจนใจฉันเปลี่ยวเปล่าเธอมีเขาแล้วยายหลอกเราเฝ้าห่วง จบ ด้วยความรักหลอกลวงสิ่งที่หวงขอทวงกลับคืน หัวใจ ที่อาจจะเผลอให้ไปเธออย่าเก็บไว้เลยหัวใจ อดีตที่เคยหวานนักต้องกลับคมรักลืมรักเก่า ผ่านใจเราชั่ว ไม่อาจฝืนใจเธอ หัวใจ ที่อาจจะเผลอให้ไปเธออย่าเก็บไว้เลยหัวใจ อดีตที่เคยหวานนักต้องกลับคมรักลืมรักเก่า ผ่านใจเราชั่วคืน ผ่านใจเราชั่วคืน